Bangkok Gossip กระซิบ
อยากจะเล่นโดดยาง อยากจะไปเล่นไวกิ้งรถไฟเหาะตีลังกาสารพัดกิจกรรมเลยนะคะที่เป้แบบรู้สึกว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่นานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแค่ไม่กี่ปี นับไปนับมาก็เกือบ สามสี่สิบ ปีเลยนะคะแหมพอพูดถึงใกล้เทศกาลวันเด็กทั้งทีนะคะเป้และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบเลยอยากพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับเหล่าบรรดานักแสดงของเป้แต่ละคนนะคะว่าเขาจะมีชีวิตในวัยเด็กเฟี้ยวห้าวสนุกกันขนาดไหนตามไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มจากคุณน้องแพทริกชานนท์กันก่อนเลยอะตอนเด็กๆก็จะแสบจะซนสักขนาดไหนเอาไปฟังกันครับ
ถ้าย้อนวัยเยาว์ในเรื่องของวัยเด็กค่ะย้อนกลับไปนานมากไหมเนี่ยหน้าละอ่อนขนาดนี้หน้าเหรอ
นาน นานสิมันก็
คือหน้ายังละอ่อนมากเลยนะ
ปีนี้ยี่สิบหกเป็นเด็กตอนปลายแล้วกันคิดถึงบรรยากาศอย่างนั้นเหมือนกันนะเราจำได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าคนเยอะๆเสียงเจี๊ยวจ้าวของเด็กในความเป็นวัยเด็กของแพทเนี่ยเป็นการทำงานล้วนๆเลยมีวันเด็กปีหนึ่งที่เราไปถึงหกอีเวนต์ในวันเดียว <laughs> แต่มันสนุกครับมันสนุกที่เราได้ไปเที่ยวหลายๆที่ในเวลาเดียวกันในวันเดียวกันอะไรเงี้ยรู้สึกใช้หนึ่งวันได้คุ้มค่ามาก
หน้าตาเนี่ยดูน่าจะเป็นเด็กดีเลยนะตอนเด็กเนี่ยเด็กดีเลยไหมคะ
เด็กดีมากมีวีรกรรมแบบซนๆมีอะไรแบบนี้ก็มีครับมีทะเลาะกับรุ่นพี่เป็นหนึ่งในแก๊งเป็นวัยเด็กของเรานั่นแหละหนึ่งอันที่แบบว่าเราก็จะรวมแก๊งกันกับเพื่อนๆแล้วก็แก๊งเราก็จะต้องเจ๋งที่สุด
หลายๆคนเนี่ยน่าจะติดตามในเรื่องราวความรักของน้องแพทริกมาตอนนี้อัปเดตชีวิตรักนิดนึงค่ะ
มั่นไว้แล้วครับเมื่อธันวาคมที่ผ่านมาบ้านเขายังบินมาไทยไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่เขาอยู่ที่ฟินแลนด์ก็เลยรอเขามาไทยก่อนแล้วค่อยเข้าพิธีแต่งงานในโบสถ์ครับ
ค่ะ
เรื่องราวในวัยเด็กของเหล่าบรรดานักแสดงยังไม่จบนะครับ เอาพักสักครู่ละช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับวีรกรรมในวัยเด็กของเรานักแสดงกันต่อละใครจะซนจะแสบที่สุดเอาไปฟังกันครับ
ผู้พาคะถ้าพูดถึงชีวิตวัยเด็กวัยเยาว์ผ่านมานานยังคะ
โอ้โหก็น่าจะมียี่สิบปีได้แล้ว
ชีวิตวัยเด็กเนี่ยมีเรื่องมันๆสนุกสนุกอะไรบ้าง
ผมก็ค่อนข้างเป็นเด็กเรียบร้อยครับเล่นกีฬาเตะฟุตบอลแล้วก็มีแอบไปเที่ยวบ้างนิดหน่อย
มีฉายาไหมเพื่อนๆเคยตั้งฉายาให้ไหม
เรียกว่าไอ้เปียกคือแต่ก่อนอ่ะผมตัวเล็กมากเวลาเรียนเรียนผู้ชายเขาจะมีแบบเรียงแถวใช่ไหมผมก็จะอยู่แถวหน้าเลยเพราะว่าตัวเล็กสุดไงเขาเรียกไอ้เปียกไอ้เปียก
ณวันนี้อยากจะพูดตอกกลับหน้าคนที่เคยเรียกเราว่าไอ้เปียกว่าไงบ้างคะ
ได้ กูไม่เล็กแล้วนะเว้ยกูไม่เล็กแล้วนะเว้ย <laughs> หมายถึงตัวหมายถึงตัว
กิจกรรมวันเด็กมีอะไรอยากจะฝากถึงเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่บ้าง
จริงๆแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยครับผมว่าก็ดีดีที่สุดแล้วการที่เราจะไปก่อนล่วงหน้าไปทำอะไรเกินอายุอะไรเงี้ยผมมองว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องของวัยนะถ้าทำอะไรให้มันเหมาะสมกับวัยก็ดีที่สุดแล้วก็เชื่อคุณพ่อคุณแม่ไว้ครับก็เป็นสิ่งที่ดีพ่อแม่ไม่มีใครหวังร้ายกับเราครับ
ต้องบอกว่าเห็นสาวคนนี้มาตั้งแต่เรายังเด็กๆกันอยู่เลยนะต้องถามนิดนึงย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กอะเป็นยังไงบ้างชีวิตช่วงนั้นเนี่ยเราแบบเรียบร้อยหรือเฮี้ยวหรือเป็นหัวหน้าแก๊ง
ถ้าวัยเด็กใช่ไหมมันมีหลายช่วงอายุก็มีช่วงแก่นมีช่วงแบบฉันไม่อยากจะคบกับใครช่วงนี้วัยมันก็จะเปลี่ยนไปตามอารมณ์แต่ว่าตอนเด็กจริงๆอ่ะคือไม่ค่อยได้คบกับใครมากเพราะว่ามัวแต่ดูละครจะรีบกลับบ้านไปดูละครเย็นเนา นาะไปดูละครหลังข่าว แต่พอมาเริ่มเข้าวัยรุ่นแบบมหนึ่งมต้นแบบมปลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเริ่มติดเพื่อน แล้วเราเป็นเด็กแบบ country นิดนึง
แนวไหนคะ country ที่ว่านี่คือยังไงคะ
คืออยู่บ้านนอกอ่ะ <laughs> เป็นเด็กบ้านนอก เราก็จะมีที่แบบเที่ยวน้ำตกเที่ยวทะเลเพราะบ้านอยู่ทางใต้เนาะเราก็จะแบบได้ไปเที่ยวอะไรที่เด็กกรุงเทพก็อาจจะไม่ได้เจอ ย้อนนึกกลับไปอุ้ยตอนนั้นดีจังเลยที่เราได้เที่ยวเยอะ
วันนี้อยากจะบอกอะไรกับเด็กๆบ้าง
เด็กๆเนาะก็จะบอกว่าใช้ชีวิตให้คุ้ม คุ้มในที่นี้คือคุ้มอยู่ในร่องในรอยด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> อย่าออกนอกกรอบนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ